แสงพศินหยกขาวหนองคาย เอกลักษณ์เมล่อนดินแม่น้ำโขงหนองคาย เกษตรกรผู้ปลูกเมล่อนหลากหลายสายพันธุ์ในตำบลหนองปลาปาก อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย มาเป็นระยะเวลากว่า สี่ ปี เตรียมยกระดับเมล่อนสายพันธุ์หยกขาว ที่ปลูกให้เป็นเมล่อนเอกลักษณ์ของฟาร์ม และของจังหวัดหนองคาย ใช้ชื่อ แสงพศินหยกขาวหนองคาย ชูปลูกด้วยดินแม่น้ำโขงที่มีความอุดมสมบูรณ์ ทำให้เมล่อนที่ปลูกเจริญเติบโตได้ดี สีสันตาข่ายของผิวสวย เนื้อแน่น เวลาเคี้ยวในปากมีกลิ่นหอม รสชาติไม่หวานจัด ถือเป็นเมล่อนที่มีคุณภาพใกล้เคียงกับเมล่อนต้นกำเนิดของประเทศญี่ปุ่น นายนาวิน ลิ้มมณีประเสริฐ เจ้าของแสงพศินเมล่อนฟาร์ม ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองปลาปาก อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย ถือเป็นฟาร์มเมล่อนที่มีขนาดใหญ่ และปลูกเมล่อนเป็นฟาร์มแรกๆในจังหวัดหนองคาย ได้เปิดเผยเกี่ยวกับการจะยกเมล่อนสายพันธุ์หยกขาว ที่ปลูกโดยใช้ดินแม่น้ำโขง ที่จะพัฒนาให้เป็นเอกลักษณ์ของฟาร์ม และเอกลักษณ์ของเมล่อนของจังหวัดหนองคายว่า การปลูกเมล่อนต้องดูที่ผลผลิต และการเจริญเติบโตของเมล่อนสายพันธุ์นี้เป็นหลัก คือต้นเจริญเติบโตได้ดี มีความเหมาะสมกับสภาพอากาศของจังหวัดหนองคาย
มีความเจริญเติบโตในเรื่องของต้นนะถูกกับอากาศบ้านเรา ลักษณะการเจริญเติบโตของเขาเนี่ยมีความสม่ำเสมอไม่เหมือนพืชสายพันธุ์อื่น
ครับ
แล้วก็มีความแปลกในเรื่องของลายที่มีความละเอียดและสีทองครับผมครับสีทองและลูก
ครับ นวลๆ ทอง ๆ
จะมีความสมบูรณ์มีมีน้ำหนัก แม้แต่ดูขนาดเล็กๆที่เราเห็นอยู่นี่ก็ สองกิโล
ครับ
เป็นสายพันธุ์นี้ที่ผมมองที่ว่าจะนำมาเป็นเอกลักษณ์เป็นเมลอนในในฟาร์มเรานี้นะครับ
ครับ ครับ ครับ
ผมมองอยู่ที่ว่าขนาดของมันตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณสองกิโล
ครับ
อัพหมดครับผม
ครับผม
ก็ถ้าอยู่ปกติมาตรฐานก็คืออยู่ที่สองกิโล
ครับผม
ที่ผมปลูกในชุดนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งมันมีความแตกต่างจากสายพันธุ์อื่นที่ผมปลูกมา
ครับ
และเนื้อเขาจะแน่นมาก
ครับ
นั่นขึ้นเกิดจากลำต้นที่เขามีความสมบูรณ์และถูกกับอากาศบ้านเราตัวนี้นะเวลาเคี้ยวเข้าไปจะถึงจะมีกลิ่นหอม
ครับ
ครับผมแล้วก็มีรสชาติหวานอยู่ประมาณสิบห้าบิตถ้าตัดใหม่ๆก็จะออกกรอบนะครับ
ครับ
ถ้าเราทิ้งไว้วันสองวันนี้ก็จะนุ่มลง
ครับ
ความหวานก็จะเพิ่มขึ้น
แล้วในส่วนของ ของกลิ่นของความหอมนี่ ถ้า ถ้าเทียบกับเมล่อนดั้งเดิมของญี่ปุ่นนี่ ถือว่าเป็นยังไงบ้างครับ ถ้า
ก็ถือว่าได้เข้าเข้าขั้นถือว่าใกล้เคียงเลยครับผม
ระดับกลิ่น ครับผม
ในเรื่องของความหอม
ครับ
ครับแล้วสายพันธุ์นี้เนี่ยเนื้อตัวนี้จะเป็นสีเขียว
ครับ
แล้วก็จะมีสีส้มอีก
ครับ
สีอย่างนี้เลยลายอย่างนี้ก็จะเป็นสีส้มอีกผมก็เลยมองว่าผมจะนำมาปลูกแล้วก็ทำให้เป็นเอกลักษณ์ในพื้นบ้านเราก็คือในเขตหนองคายหรือสำหรับกลุ่มลูกค้าที่มีความสนใจที่จะบริโภคเมลอนนะครับผมครับ
ครับ เมล่อนตัวนี้ถ้าเทียบกับเมล่อนที่เป็นตัวผิวเรียบที่เป็นไข่ทองคำ
ครับ
ความแตกต่างมันแตกต่างกันเยอะไหมครับ
ถ้าเป็นไข่ทองคำเรื่องของผิวเรียบเนาะครับสีทอง
ครับ ครับ
ความกรอบเขาจะสูงกว่า
ครับ
รสชาติหวานก็จะสูงกว่าครับผมแล้วก็หนึ่งเนี่ยก็คือในเรื่องความแตกต่างในเรื่องของขนาดไข่ทองคำจะมีน้ำหนักค่อนข้างเบา
ครับ ครับ
นะครับเนื้อเพราะเนื้อเขาโกร่ง
ครับ
การกรอบนี้ทำให้มีความโปร่งในเนื้อนะครับน้ำหนักก็จะเบาตัวนี้ถึงจะกรอบนะความแน่นของเนื้อ
ครับ ครับ ครับ
ค่อนข้างสูงกว่า
อืม
ครับผมแล้วก็แน่นกว่าน้ำหนักได้ดีกว่ามากครับผมผมมองในเรื่องของการผลิตเปรียบเทียบนะครับสำหรับเกษตรกรนี่ผมมองอยู่ที่ว่าเราเราปลูกขึ้นมาแต่ละครั้งนี่หนึ่ง
ครับ ครับที่เปรียบเทียบแล้ว ครับ ครับ ครับ
ความสูญเสียเนาะครับ
ครับ
ก็คือที่เกิดจากแมลง
ครับ
การเจริญเติบโตความต้านทานโรค
ครับ ครับ
เรามองตรงนี้แล้วก็ส่งผลจนถึงเราได้รับผลผมมองในเรื่องของการผลิตเปรียบเทียบนะครับสำหรับเกษตรกรนี่ผมมองอยู่ที่ว่าเราเราปลูกขึ้นมาแต่ละครั้งนี่หนึ่ง
ครับ ครับ ที่เปรียบเทียบแล้ว ครับ ครับ ครับ
ความสูญเสียเนาะครับ
ครับ
ก็คือที่เกิดจากแมลง
ครับ
การเจริญเติบโตความต้านทานโรค
ครับ ครับ
เรามองตรงนี้แล้วก็ส่งผลจนถึงเราได้รับผลสายพันธุ์ตัวนี้จะให้น้ำหนักดีนะครับผม
ครับ ครับ ครับ
มันจะไปบวกในเรื่องส่วนของราคาครับผม
ครับ ครับ
แล้วก็แต่การปลูกเนี่ยก็เหมือนกัน
ครับ
การดูแลทุกอย่างของเมลอนนี่ต้องเหมือนกันหมดครับผมแต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกสายพันธุ์ไหนมา
ครับผม ครับ
ปลูกแค่นั้นเองครับที่ผมเปรียบเทียบเนาะแล้วผมได้นำ
ครับแล้ว ครับ ครับ
ปกติเมลอนที่ผมปลูกทั้งหมดนี่ก็คือผมใช้ดินแม่น้ำโขง
อืม ครับผม
ผมใช้ดินแม่น้ำโขงเอามาเพื่อเพาะปลูกข้างในนี้ทั้งหมด
ครับผม
ก็คือโดยการลำเลียงหรือขนส่งมาแล้วก็นำเข้ามาในแปลง
ครับผม
คุณสมบัติของดินแม่น้ำโขงเนี่ยค่อนข้างเป็นดินที่ร่วนซุย
ครับ
เวลาเรานำมาผสมกับวัสดุเพื่อที่จะให้เกิดการร่วนซุยเนี่ย
ครับ
มันเกิดความเหมาะสมได้เร็ว
ครับผม
ครับผมแล้วก็มีอายุในการเพาะปลูกได้พอดีในการปลูกแต่ละครั้งก็คือเก้าสิบวัน
อืม ครับ ครับ
หรือประมาณสามเดือนเนี่ย
ครับ
เราก็จะมีการเก็บแล้วก็ผัดเพื่อจะทำแปลงใหม่
ครับ
เวลาเราปั่นหรือเราปรับปรุงดินเนี่ย
ครับ
เขาให้ความสมดุลได้เร็วในเรื่องของ
อืมครับ
ความละเอียดเนาะแล้วก็ฆ่าเชื้อในในบริเวณที่เราปลูกเนี่ยมันอาจจะมีเชื้อบางชนิดพวกเชื้อราเชื้ออะไรพอดินแห้งเร็วเชื้อพวกนี้ก็จะตายครับผมผมก็เลยคิดว่าอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของรสชาติ
ครับ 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 อืม ครับ
และก็ขนาดของเมลอนที่เราปลูกอยู่เนี่ยในพื้นที่ที่ผมเอาดินแม่น้ำโขงมาปลูกเนี่ย
ครับ ครับ
ผมมองดูว่าดินแม่น้ำโขงเป็นดินที่มีคุณภาพ
ครับผม
นะครับแล้วก็เหมาะกับการเพาะปลูกพืชหลายๆชนิด
ครับ
แต่น่าจะเป็นในเรื่องของ พืชอายุสั้น
ครับผม
ครับผมแล้วก็มีการผลัดเปลี่ยนบ่อยๆครับผมเพราะว่าคุณสมบัติของเขามีความร่วนซุยสูง
ครับ ครับ
และระบบรากก็ทำงานได้ดี
อืม แล้วพันธุ์ที่พันธุ์ที่จะใช้เป็นเอกลักษณ์ของเรานี่ตอนนี้เราตั้งชื่อพันธุ์อะไรครับตอนนี้เนี่ย
ตอนนี้ผมยังใช้เป็นชื่อทางฟาร์มที่เขาผลิตขึ้นมาอยู่แต่ผมมองดูว่าอยากจะทำให้มันเป็นเอกลักษณ์ของหนองคายนี่ก็คงยังต้องต้องใช้ขอขอข้อมูลกับทางผู้ใหญ่นิดนึงเพราะว่าเราถ้าเราเป็นในเรื่องของเอกลักษณ์ของหนองคายนี่ก็ต้องสอบถามแล้วก็
ครับ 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 ครับ
ขอให้ท่านเป็นคนตั้งชื่อให้ประมาณนี้ครับผม
มีชื่อในใจบ้างหรือยังครับตอนนี้
ก็ใช้คำว่าแสงพศินนำหน้าก่อน
ก็คือเป็นชื่อฟาร์มของเรา
ครับผม
ครับ
แสงพศินหยกขาวครับ
เจ้าของแสงพศินเมล่อนฟาร์มกล่าวเพิ่มเติมว่า ในเร็วๆนี้ทางแสงพศินเมล่อนฟาร์มก็จะมีการพัฒนาเมลอนให้เป็นเกษตรอินทรีย์หรือออร์แกนิก ซึ่งเมลอนที่ฟาร์มขณะนี้ได้รับมาตรฐาน จี เอ พี แล้ว โดยจะมีการปรับในเรื่องของโครงสร้างโรงเรือนให้มีความเหมาะสมในการเพาะปลูกเมลอน ล่าสุดได้มีการศึกษาหาข้อมูลเพื่อนำมาใช้เพื่อยกระดับให้เมลอนที่ปลูกได้รับการพัฒนาขึ้นไปเป็นเกษตรอินทรีย์ คาดว่าจะเริ่มดำเนินการหลังจากที่โรงเรือนเก่าจำนวน ห้า โรงเรือนที่อยู่บริเวณด้านหน้าฟาร์มพัง ก็จะเริ่มทยอยปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ทุกอย่างจะต้องไม่มีสารเคมีเลย ซึ่งเป็นอะไรที่ยุ่งยากและท้าทายให้ลงมือทำ ผู้สนใจเมลอนคุณภาพดีที่จะยกให้เป็นเอกลักษณ์ของฟาร์มและของจังหวัดหนองคาย หรือต้องการสอบถามข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่หมายเลข ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า หก ห้า หรือทาง เฟซบุ๊ก แสงพศินเมลอนฟาร์ม ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน